สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนอ่าถ่ายถ่ายรูปใน เอฟ สิบสอง ในเกมนี้แล้วมันจะอยู่ในไฟล์ไหนก็จะมาสอนค้นหาไฟล์นะครับค้นหารูปด้วย ก็ก่อนอื่นเลยกด เอฟ สิบสอง นะครับปึ๊บ พอ เอฟ สิบสอง เสร็จปึ๊บกด เอฟ แปด นะฮะ นี่มันจะมีบอกเลยนะ Screenshot Taken ก็มันจะอยู่ใน Drive C Program Files แปดสิบหก ในไฟล์ MTA หนึ่งจุดหก นะ แล้วก็ Screenshot MTA เนี่ย เดี๋ยวผมผมจะบอกนะฮะ เปิดไฟล์ขึ้นมา ไฟล์ของเรา มันบอกอยู่ใน C Program Files แปดสิบหก แล้วก็ MTA หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็ Screenshot นี่ ตามที่มันบอกเลยนะครับ นี่ก็จะได้รูปมาที่กด เอฟ สิบสอง มาเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ